อาจจะปวดข้อมือเล็กน้อยนะครับระหว่างรอหมอมานะครับ
เติมรถทางมาเท่านี้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปดูกล่องซ่อมหน้าหน้ารอบพอนะ
หาย นึง หมอมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวหมอมา แต่ระหว่างนี้ก็คือน้ำลายไปก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมไปเบิกกล่องซ่อมเองนะ
<laughs>
มาทำไมครับ มาทำไมครับเนี่ย
อืมมาเช็คครับมาเช็คครับอ่าอะไรดีข้างหลังอ่ะ
มาคนเดียวเนี่ย
อย่าคิดขนในเวลาบอ
แล้วมาทำไมคนเดียวครับผม
ตำรวจเมืองเราดุ
อืม เดี๋ยวก็มีพวกตามมาครับ
อะไรนะอย่า
ดุจริง
จะหนีไหมจะ
คนนะ
จอด
หนีไหม
เวลาหมอ
รถเลยครับจอดจอดครับจอดจอดลงรถเลยครับ
ดุจริงเด้อไม่ไม่เถียง
ลงรถด้วยครับ
ขอกำลังสอนขอกำลังเสริมหน่อย
แว
ลงรถเลย ครับ
The Farm The Farm เออเป็นเอรถ เอส ยู วี มีผู้ขับขี่สี่คนได้สามคน เหมือนว่าจะไล่ตำรวจแทน
เอา
ตอนนี้พี่กำลังหนีอยู่มาช่วยหน่อย เพราะว่ามันมีสาม
โอเค
กำลัง
หนึ่งนะ
โอเค เอ็ม บี สาม ห้า หก จอยแท็กวันอันรีนิโคที
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้ากลับไปทางเอ่อแก๊ส แก๊สเป็น มันเปลี่ยนเป็นพวก
โค้ดที
เสียงทราบนะผม
นี้ละพี่กำลังไล่อยู่
โค้ดทรีโค้ดทรีโค้ดทรี
เอส ยู วี คันสีชมพู
เอ่อ
ผู้ต้องหามีสามคน
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไป
กี่คัน
ตอนนี้อยู่แถวงานเอ่อซ่อมไฟแล้ว
กำลัง โอเคครับผมกำลังเดินทางไป
ต้องการ backup ไปดักสะพานฟินไหม
ตอนนี้แถวรับงานซ่อมไฟ เขากำลังจะมุ่งหน้าไปสารฟิน
อันอันอันนี้นี่ติดต่อหมอยังอ่ะ
ติดต่อทับทับดีทับดี
ตอนนี้เอ่อเข้าเขตสะพานฟินไปที่เรียบร้อยแล้วเหมือนจะติดต่อเข้าเมือง
เมื่อกี้ติดต่อหมอทับทับบีทับดีทับบีทับ
คันนั้นแหละคันนั้นแหละเอาเลย
ทับอะไรทับบีอ่ะ
โอเคขอยัดแท็กทับดีทับบีคุยโอซีขอยัดแท็กวันแล้วกัน suspect เป็นรถ เอส ยู วี สีอะไรนะพี่ผมมองไม่เห็น
สีชมพู
สีชมพูรถ suspect อยู่ใต้สะพานของซันต้ามาเรียเบียดตรงยาวอีกทีคาดว่าจะเข้าสู่เขตของถนนหมายเลขสี่สองห้า West ของ เวโรนาบีช suspect ตรงยาวอีกทีตรงยาวไปเรื่อยๆแล้วนะโอเค suspect เออนั่นแหละ officer เลยเมื่อกี้นะ
โอเคเกือบชนเกือบชนเกือบชน
หมด ตอนนี้ suspect อยู่บริเวณเขตของ
นิดนึงครับขึ้นชนนิดนึงครับ
แฟลตเอฟ บี ไอ เบตรงยาวอีกทีอยู่ข้างของแฟลต เอฟ บี ไอ suspect อยู่บริเวณเขตของหน้าของของ Conference Center ตรงยาวไปเรื่อยๆอยู่เขตของทางขึ้นของเวอร์ดันบัฟแต่ไม่คาดว่าจะขึ้นนะ suspect ขึ้นตอนนี้ซัสอุ้ยอุ้ย
โอ้มันวับน่ะ
นี่ suspect มุ่งหน้าอีกทีเข้าสู่เขตของ Unity Station แท็กวันรายงานต่อเลย
ตอนนั้นยังไม่เห็น
กูว่าแล้วหมอไปไหนหมด
ข้างหน้าข้างหน้า
ตอนนี้เลี้ยวขวาไปทางเอ่อ
หมอมาหาผมเว้ย
รางรถไฟแถวเขตเวลูฟิล
จริงไหมเนี่ย
อ่าตอนนี้อยู่เขตเอ่อโคโรนา
อ่ะ
เอียโคโรนา ใกล้ๆอ่า แถวร้านพิซซ่า ตอนนี้อยู่หน้าพิซซ่า ไอเดนวูดโดยที่เรียบร้อยกำลังขึ้นสะพานไปทางหลังหลังโรงพยาบาลส้ม ตอนนี้กำลังเข้าเขตเจฟเฟอร์สัน ตอนนี้หลังโรงพยาบาลส้มเขตเจฟเฟอร์สันนะผม เลี้ยวขวาไปทางโบสถ์เจฟเฟอร์สัน มุ่งตรงยาวไปทางเอ่อทางรถไฟเจฟเฟอร์สันตรงยาวไปทางเอ่อที่แพ็กกัญชา
E L S ใช่ไหม
ใช่ใช่ ตอนนี้อยู่ใกล้ๆเอ่อร้าน car care ตอนนี้กำลังเลี้ยวซ้ายไปทางหน้าเอ่อแพ็กกัญชา ที่เลสตัน ตอนนี้มันเขาจะชะลอรถเดิม
ครู่นะสักครู่
ชนเลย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  โอเคสวย
บล็อกบล็อกบล็อกไว้บล็อกไว้ปิดเส้นทางให้หมดปิดเส้นทางให้หมด
ตอนนี้กำลังวนกลับเข้าไป
ปิดเส้นทางเข้าออก
มาแล้ว
ทางเอ่อ
ตอนนี้ยังไม่ปิดแต่ cut off นะครับ
ตอนนี้อยู่หลังแพ็กกัญชา
ตอนนี้อนุญาตให้ ขับตามไปก่อนตอนนี้ขับตามก่อน
นะโอเค
ตอนนี้ขี่ออกไปทางรางรถไฟเอ่อใกล้เอ่อที่สอบใบขับขี่
เฮ้ย ไม่เบรก
ตอนนี้เลี้ยวซ้ายวนอยู่ที่แพ็กกัญชา ตอนนี้วนมาอยู่หน้าที่แพ็กกัญชาไปที่เรียบร้อยแล้ว
สวย
แต่ว่าอี
ตรงยาวไปที่เอ่อร้าน ล้างรถ เอ่อตอนนี้วนอยู่แถวเอ่อที่ขายที่โพสีเงิน ตอนนี้เหินลง จะเหินลงไฮเวย์เอเดนวูด
เฮ้ย
ตอนนี้ตรงยาวไปไฮเวย์ลานสเก็ต
โอ้ sorry sorry sorry
ตอนนี้อยู่เอ่อข้างไฮเวย์ลานสเก็ตเลย ตอนนี้ตรงยาวขึ้นเอ่อไฮเวย์ แอล วี ไฮเวย์ ตอนนี้อยู่ไฮเวย์หลังสอนอ
โดนเบียด
ตอนนี้กำลังเข้าสู่สนามบิน
สวย
แอล เอส ตอนนี้เลี้ยวเข้าไปเอ่อแถวเด็กใหม่สนามบิน ตอนนี้เลี้ยวเอ่อขึ้นสะพาน ลงสนามบิน
หมอครับเอ่อเดี๋ยวไปหน้าสอนอนิดนึงนะครับ
โดนชน
มีผู้เอ่อมีคนต้องการให้อยู่อะ
โดนต้องหาควันขึ้นนะแต่ยังไม่เยอะ
ผมคุมตัวไว้อยู่อะครับ
อัปเดตอัปเดต
นี้ อยู่ข้างสนามบินครับคาดว่าจะเข้าโอเชียนด็อก ตอนนี้เลี้ยวขวา
เอ่อ officer เป็นไรหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ขอบสนามบินเออไม่ใช่ทางถนนหลักแต่เป็นเออข้างๆข้างน้ำเลย โตเชนด็อก
อ่าอยู่ข้าง
ออฟโรดใช่ไหม
เบียดเลยเบียดได้ไหม
เอสารครับ
สวย
เอาย่านจะพิษเลย
ตอนนี้เข้าเขตโอเชียนด็อกไปที่เรียบร้อยแล้ว
พลิกแล้วพลิกแล้ว
อยู่ที่แถวเอ่อคอนเทนเนอร์ โอเชียนด็อกตอนนี้ออกไปไฮเวย์เรียบร้อย
ตอนนี้อยู่โอเชียนด็อกครับเส้นสี่สองห้า
เอาน้ำมันหมดเออเอยูวีจอดหน่อย
เดี๋ยวได้ตรงไปเรื่อยๆอยู่ตามทางเลย
เอ่อตรงนี้ตามทางมาเลย
โอเชียนดอก
ตอนนี้กำลังเข้าสู่อีบี
ใช่ครับผม เออ
ตอนนี้ใกล้เอออยู่ข้าง
โอ้
stadium ไปเรียบร้อยแล้ว อยู่แถวๆไฮเวย์ข้าง stadium ตรงยาวเลย
ค่อยขับค่อยๆขับ
ดักหน้าโดนสวยงามรถเสียหลักรถเสียหลัก ไปต่อ
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี้ตรงยาว
เออตรงไปแล้วตรงไปเลย
ไปพารามิโนเช็ค
เออออฟรถ
ออฟโรดเอ้ยตอนนี้ออฟโรดครับ
ทางซ้าย
โซนไหนโซนไหน
เอ่อส่วนเลยเอ่อตรงอีทบีตรงอธิบายยังไงดีมันไม่มีที่เลยเป็นจุดอะ
เอาลัดคุยนอตครับ
เลี้ยวซ้ายไปเลยไปเลยระวัง รถจะพังนะ ไปไปไป กลับลงไปกลับลงไป
ไปไหนละ
เขากลับไปแล้วกลับไปแล้ว แต่ยังเล่นอยู่ข้างบนนะไม่ได้ลงไปตรงทางข้างล่างนะนี่ข้างบน
อยู่เขตนอตล็อกครับตอนนี้ คาดว่าจะเข้าพารามิโนเช็ค
อยู่นอตล็อกเหรอ
นอตล็อกใช่ครับ เออนอตล็อก ตรงไปเรื่อยๆแล้วตามทาง
ตอนนี้อยู่เรียบรางรถไฟครับ
โอ้รถจะพังแล้วเนี่ยชนเสียทีสองทีน่าจะพัง
ตอนนี้อยู่ไหนละ
ยังอยู่
เดี๋ยวเลนคอมมูนิตี้ครับผม โดนชน เออเป็น เกือบพังรถเกือบพังรถเกือบพัง
Suspect ได้รับความเสียหายหนักไหม
ผมก็
เออเขาไม่หนักเอาผมหนักอยู่
ก็เสียหายคอนขึ้นแล้ว ผมก็ ขึ้นเหมือนกัน ตอนนี้อยู่รางรถไฟครับ
อ่าแต่เขาน่าจะเบากว่า ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ตอนนี้ตามรางรถไฟไปแล้ว
โอ้โหเขาขึ้นข้างบน โอเคทะเลซ้ำก่อนเลย โอเค จอดคอทำได้เลย
โอเคขออนุญาตแท็กว่าตอนนี้ Suspect ออฟโรดเข้าสู่เขตของ Paramino J Officer ที ซี เอ ดับเบิลยู ที ซี โอเค ตอนเข้าสู่เขตของตัวเมือง Paramino J เป็นที่เรียบร้อย Suspect อะไร
น้ำมันน้ำมันพอมันกี่เด็ดเลย
เติมเติมเลยก็ได้ครับ
โอเคได้
กระจายกระจายกำลังแยกพบเจอ Suspect มุ่งหน้าไอทีเข้าสู่เขตแล้วก็เบี่ยงขวาเออไปซ้ายไอทีเข้าสู่ถนนหมายเลขสี่ป้ายป้ายสีเอาเอา
อืม Officer down
Officer down เหรอ Suspect ตรงยาวอีทีอยู่ใต้อุโมงค์ของอีกซันเทอร์เนลนะ
โอเคกำลังออกไปครับผม
อืม
แล้ว contact เหรอ
รถ
โอเค Suspect และ contact บริเวณเขต
ถอยหลังถอยหลังก็ได้ถอยหลัง ตอนนี้ขึ้นได้สูงเลย
นี่มาแล้วไหนเห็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 นเขาแอบอยู่ข้างน้ำข้างไหนอะข้างนั้น
อ่าลัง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  officer ลังลังลัง
เออดูตามในแมปได้เลยผมไม่ได้ไปเมื่อกี้ นี่มันเขาจะซ่อมรถหรือเปล่าตอนนี้เขาจอดตอนนี้เขาเตรียมมาออกรถแล้ว
กำลังไปให้ผมลากอยู่ข้างในเอง
ปิดเส้นทางปิดเส้นทางปิดเส้นทางให้หมด
อยู่ไหนนะครับ
ตอนนี้ suspect ตรงยาวอีกทีแท็กวันรายงานต่อ เออนี่แหละ ป๊าบ
ตอนนี้ก็ก็จะเข้าตัวเมืองเอาไว้แล้ว
เอ ดี บี ปะหน้า
ตอนนี้จะเข้าผ่านหน้าเบอร์เกอร์
อนุมัติปะหน้า
ตอนนี้อยู่เขตเทมเพิลมันจะมันจะเลี้ยวขวาขึ้นทางทางฟากคนรวยนะ มูฮัลแลนด์มูฮัลแลนด์ รถไฟรถเขาใกล้จะพังแล้ว
อยู่ริกแมนริกแมน เออทีเออออกเบี่ยงซ้ายลง
ไปตรงยาว ตรงยาวเหมือนจะลงไปทาง ทางสะพาน ตรงฟินทันที่ ตอนนี้เลี้ยวซ้ายเออกลับเข้าไปตรงเมือง วนกลับวนกลับเอออยู่แถวโรเดโอ
โอเคถือโรโดแล้ว
ตอนนี้อยู่ถนนเส้นหลักของโรเดโอ
เจอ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 สวยเสียหลักครับผมรถเสียหลัก
ดับไหมดับไหม
ไม่ดับไม่ดับแต่แต่น่าจะควันขึ้นอยู่
พื้น
โอเคตอนนี้อยู่หน้าสนามกอล์ฟตอนนี้จะกำที่
หลบอีกจังหวะ
สวยงามครับผม
บล็อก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 
ดับ ไม่ไม่ดับไม่ดับ
รถพี่ดับแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
เกือบดับเกือบดับเกือบดับไปที่ใดที่หนึ่งสวย ดับดับดับลงลง
เตรียมเตรียมลองปืน
ยศ
ทำร้ายเจ้าหน้าที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่
ลงเลยลงเลยลงเลย
เฮ้อ
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
จะยิงเกินกว่าเหตุจะใช้ปืนจริง
โอเคโดนไปหนึ่งนะ
หายไปไหนอ่ะเขาสออ่ะ
คนหนึ่งเขาสอบวิ่งเข้าไป
นี่อยู่
ขอยืมรถหน่อยนะ
ทางนั้น
อยู่
ไปทางสนามเทนนิสไปทางสนามเทนนิส
โอเค ทรีตามอยู่ทรีตาม
วิ่งวิ่งขวาออกวิ่งขวาออก
ตรงไหนอ๋อเห็นละ เฮ้ยกำลังเข้าลูกก็มีบ้านเก่าลูกก็มี
วิ่งขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ยืนอยู่บนกำแพง
เนี่ยครับ หลังสนาม
ผมเจอ
หลังสุสาน
taser taser taser
ครับผมใช่ใช่ใช่
ไล่ตัดนะเดี๋ยว
เดี๋ยวขับรถตามไป
ไปดักมันอาจจะลง ลงโดนลงใช่ไหม
โอเครถได้รับความเสียหายนะ
โดดลงโดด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 
โอเคกำลังเข้าไป โอเคเจอกำลังไล่
ออกครับออก
ปิดเส้นทางให้หมดปิดเส้นทางให้หมด
เรียบร้อยเรียบร้อยโดน
custody เหรอ
นั่งนั่งหลังนั่งหลังนั่งหลัง
จับจับจับไปที่เรียบร้อยแล้วเอารถมารับหน่อยใน
code four แล้วใช่ไหม
อ่ะตอนนี้ได้ตัวผู้ต้องหาแล้วครับ
โอเคโอเค
โอเค copy
ไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมซ่อมรถ
เดี๋ยวนะขออนุญาตถามนิดนึงอะไอ้ไอ้แพ็กกัญชาที่มันอยู่ข้างหลังนี่มันได้เท่าไหร่อ่ะ
อะไรนะครับ
เป็นไงบ้างออฟเซอร์
ทำไมผมยึดไม่ได้วะ
หนึ่งแพ็คต่อหนึ่งอัน
หนึ่งแพ็คต่อหนึ่งอันใช่ไหมโอเค
คนนี้คนนี้ชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรเออเอ
แป๊ แล้วมันติดอยู่ข้างหลังอยู่ที่ทำไงเนี่ยเจลเข้าไปก็มันก็หายใช่ไหม
ผมปล่อยล่าก่อน
ใส่ใส่หายหายหาย
ไปแล้วครับ
โอเคครับ
รถมารับเอ่อตรงตรงไหนนะนี่
โกดังโกดัง โกดังหาย